นี่คือภาพล่าสุดของอดีตศูนย์กลางการเดินทางของชาวลำพูน สถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดลำพูนที่ถูกปิดตายมานานถึง ห้า ปีเต็ม หลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและปัญหาการเดินทางที่ซับซ้อนของคนเมืองลำพูน การปิดตัวลงของสถานีขนส่งทำให้รถโดยสารทั้งในและต่างจังหวัดต้องกระจายไปจอดตามจุดต่างๆในตัวเมือง สร้างความสับสนและไม่สะดวกให้กับผู้โดยสาร และแทบไม่มีระบบขนส่งสาธารณะที่ครอบคลุมพื้นที่ ทำให้ประชาชนต้องพึ่งพารถส่วนตัว หรือแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่สูงขึ้น
อยากให้อ่ามีการขนส่งมวลชนเนี่ยให้ครอบคลุมในพื้นที่
ครับ
ครับ แล้วก็อ่ามีการเชื่อมต่อระหว่างจุด ที่จะให้บริการประชาชนเนี่ยอย่างสถานที่ราชการศาลากลางอำเภอสำนักงานที่ดินสำนักงานขนส่ง
ครับ ครับ
ครับ
ปัญหาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตัวเมืองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการเดินทางเชื่อมโยงระหว่างอำเภอ ที่ยังขาดการวางแผนอย่างเป็นระบบ ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ห่างไกล ต้องเผชิญกับความยุ่งยาก และค่าใช้จ่ายที่บานปลาย
หนูอยากให้มันครอบคลุมมากกว่านี้ค่ะ ในเมืองคือทุกครั้งที่หนูเข้ามาทำธุระในเมือง ส่วนใหญ่หนูรู้สึกว่ามันหารถยากค่ะ ใช่ แล้วมันทำให้หนูเสียเวลาด้วยค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้หน่วยงานในพื้นที่ตื่นตัว โดยเฉพาะองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำพูน เตรียมนำรถโดยสารไฟฟ้า หรือ อี วี Bus มาให้บริการ เพื่อแก้ปัญหาการขาดแคลนระบบขนส่งสาธารณะในตัวเมือง โดยจะมีการทดลองเดินรถใน สาม เส้นทางหลัก เพื่อเชื่อมโยงพื้นที่สำคัญ และศูนย์ราชการแห่งใหม่
ศูนย์กลางของของขนส่งสาธารณะทุกที่อ่ะจะมาจอดที่วัดพระธาตุหริภุญชัยนะครับ แล้วก็จะออกไปสามเส้นทางหลักๆ ก็คือหนึ่งคือเส้นที่เชื่อมโยงระหว่างในตัวเมืองเก่านะครับอำเภอเมืองเก่ามาถึงโซนนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ก็คือจะวิ่งผ่านโซนนิคมทั้งฝั่งตะวันออกและฝั่งตะวันตกนะครับ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งคือในตัวเมืองนะครับ วิ่งออกมาทางเส้นทางวัดดอยตินะครับ ซึ่งตรงนี้จะไปไปกลับเนี่ยจะผ่านทั้งโรงแรม ผ่านทั้งศูนย์การค้า ผ่านทั้งตลาดนะครับ เส้นที่สามเส้นเส้นที่สามสุดท้ายเนี่ยจะเป็นโซนวิ่งที่ทางเมืองฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือผ่านสนามกีฬาอ้อมมาทางวนออกไปนะครับ จะพยายามให้ครอบคลุมถึงโซนสหพัฒน์นะครับด้านใน
แม้ความหวังจะถูกจุดประกายขึ้นอีกครั้ง แต่ความสำเร็จของระบบขนส่งสาธารณะในลำพูน ยังคงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องอาศัยความร่วมมือและการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจากทุกภาคส่วน เพื่อให้ลำพูนก้าวสู่การเป็นเมืองที่น่าอยู่และเดินทางสะดวกอย่างแท้จริง ซึ่งจะสามารถลดความเหลื่อมล้ำของชาวบ้านในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี